สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ข้อ สิบหก ถ้าน้ำไหลจากท่อด้วยอัตราเร็วคงที่ลงในภาชนะจนท่วมกรวยดังรูป อยากทราบว่ากราฟของระดับน้ำจะมีลักษณะดังข้อใด ดังนั้นเราจะมาพิจารณาที่กราฟในแต่ละตัวเลือกนะคะ จะเห็นว่ากราฟในตัวเลือกที่หนึ่งและสองจะมีลักษณะหักมุม แต่เนื่องจากโจทย์กำหนดว่าน้ำไหลจากท่อด้วยอัตราเร็วคงที่ ดังนั้นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างระดับน้ำกับเวลาจะต้องไม่มีจุดหักมุม ดังนั้นกราฟในตัวเลือกข้อที่หนึ่งและสองจึงไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ต่อไปเราจะมาพิจารณาที่ตัวเลือกกราฟในตัวเลือกข้อที่สามและสี่ เนื่องจาก เ, เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเวลาเพิ่มขึ้นเรื่อย เมื่อเวลาเพิ่มขึ้น จะพบว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นช้าลง เพราะกรวยจะแคบเข้าทำให้มีพื้นที่ระหว่างทรงกระบอกกับกรวยมากขึ้น ทำให้ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นทีละ ทีละน้อยคือช้าลง ดังนั้นกราฟข้อที่สี่จะสอดคล้องกับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดมากกว่า ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อสี่